กินที่หนึ่ง

ตอนนี้ก็เตีสองกับแบทเจ็ yeah, ดสิบเจ็ดทีอืม ก็ขอโทษด้วยสำหรับเออเสียงฟนกายที่มันค่อนข้างจะแหลกๆหน่อยเพราะว่าเครื่องผมมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นโตเข้าใจตรงกันนะตอนนี้ก็ยังไม่มีคนตัวไหนเดินอยู่ฟอกซี่ก็น่าจะไม่มาคืนนี้มาจากคืนสองส่วนใหญ่ตีสองกับแบตเจ็ดสิบสอง ปิดพัดลมได้ไหมไยหมายถึงพัดลมในเกมนะถปิดในชีวิตจริงร้อนตายเลยสำหรับใครที่ไม่รู้จักก็นี่ครับจะมีปุ่มเปิดปิดไฟปิดประตูเปิดปิดไฟได้สองข้างปิดประตูได้สองข้างแต่ไฟเนี่ยต้องเลือกเปิดในอันหนึ่งแต่เช่นถ้าเกิดผมเปิดด้านประตูซ้าย้วผมจะเปิดประตูขา ด้านซ้ายก็จะปิดประตูขาอะไรประตูขวาแคมป์ 1A ก็จะเป็นสเตจของไอ้พวกนี้นี่จะเป็นพาลทโคฟแคมป์1 1C นี่จะเป็นแคมป์5แคมป์5ก็จะเป็นห้องแบ็กสเตจพาร์ทแอนด์เซอร์วิสนั่นแหละเป็นห้องห้องที่สามารถเอาเปลี่ยนชิ้นส่วนหุ่นได้ไม่ต้องมาหลอกหลอนลอกูหรอกกูรู้ แล้วก็เป็นห้องแคมปสามก็จะเป็นห้องเออเก็บพวกแบบอุปกรณ์ทําความสะอาดห้องครัวน,นี่กล้องวงจรปิดเราได้ยินเสียงกล้องที่เจ็ดก็จะเป็นห้องน้ํากล้อง 4A เป็นกล้องถูกทางเดิน้านซ้ายอันนี้จะเป็นอี s แล้วก็ฮอลเ w a y ซ้ายขวาอันนี้จะเป็น w e s hallway เอ้ยพี่เจดิก็คือตรงจะพูดยังไงไม่รู้เลยช่างมันเถอะอธิบายไม่ได้เก่งหรอกเดี๋ยวนีว้ชิก้าออกมาตัวแรกเลยเหรอเอเอถึงแล้ชิคก้าชิก้าออกมาตัวแรกเลยปก,ออกติกกต้องเป็นบอนนี่ไม่ใช่หรอคืนแรกอ่ะแต่คืนแรกก็เป็นบอนนี่กับชิคก้าอนี่อะ มันเดินไปไหนมาไปแล้วบอลน,นี่บอลเดอบอลว่าภาคล่าสุดเราจะไม่ได้เจอกันนะไอพี่ชิก้าอยู่มุมนูน้นบอลน,นี่อยู่มุมนี้ปิดกล้องหน่อยก็ได้มันก็ได้เราต้องเปลืองแบบส่วนแรกก็จะง่ายๆหน่อยเพราะว่ามันมคือที่จะให้เราเออเริ่มพูดไง เริ่มรู้จักกับระบบเอ่อระบบวิธีการรับมือหุ่นเหมือนต่างสอนขึ้นหลังๆบอกเลยคืนอย่างๆอะไรคืนหลังๆยากตายเลยยากมากๆตัวอะไรเดินแล้ะไอพี่บอนนี่ไปไหนโอเคไอพี่บอนนี่อยู่คันสองบ คลิปนี้จะใช้เวลาถ่ายทำนานหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนเออขีมม้เกียจตัดต่ออตะตัดต่อนานไอ้คลิปที่แล้วที่คุณเห็นกันนะอันนั้นอะผมไม่ตัดต่อขี้เกียจอันนี้ควรจะตัดต่อเพราะว่าในหนังมันก็จะออกมาว่าไอ้หนังมันเข้าโรงวันนี้เอ,อ้ใช่เออถูกแล้ว หนังเข้าลงวันนี้ซึ่งวันที่ผมอัดก็คือยี่สิบเจ็ดแต่นั่นเป็นเวลาต่างประเทศไงของเรามันเข้าลงตอนเออสองพฤศจิกาก็าเสียดายเนาะสำหรับใครที่อยากจะดูหนังเรื่องไฟในเอฟเฟตีก็ระวังสปอยกันหน่อยนะคือแน่นอนแหละครับว่าถ้าเกิดฝรั่งเขาดูกันเสร็จเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ สปอยเกอน Youtube แน่เอยจะไม่เล่นเกมเหรือแล้วนั่งบ่นเงี้ยเนี่ยไอีไก่ชิก้าไอ,อ้กไออก่ดำดำเพราง่ายฟ็อกซ์เออครับเมื่อกี้ก็อยากพูด,ดนะครับน้องๆถ้าเกิดพูดกันเนี่ยไม่แน่นะพ่อแม่อาจจะถือไม้เรียวมาตีคุณก็ได้นะ ชิก hmm. hey. ้าชิก <ids> <huh> <c oughs> ้าอยู่แค้มเจ็ดจ้าอยู่ห้องน้ำไม่ไปเดี๋ยวคุเตะให้ไปเองเอาไหมน่าเสียงดังแล้วน่าหกโมงเช้าแล้วอีซี่อีซี่จะจัดเลยอ่ะโอ้โหอีซี่จัดจัดเลยเอาเริ่มคืนสองเลยอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาทุกคน คนเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ํามานะครับเอ่อก็มันทนไม่ไหวแล้วมันกั้นไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเรามาต่อคืนสองกันเลยนะครับก็เดี๋ยวพาร์ทหน้าเนี่ยเราก็จะมาต่อคืนสามคืนสี่นะครับแต่เกิดคืนสามผมก็ไม่รอดเดี๋ยวเจอกันคืนสี่พาร์ทสี่ไม่ใช่เดี๋ยวพาร์ทสี่เราเราก็จะมาเล่นกันเลยดีกว่ามาอืแป๊บหนึ่งนะปะ ผมพูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไอ้ฟังเสียงฝนไกลก็ตอนนี้มันก็น่าจะไม่ค่อยแหลกหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้คุมโปรงอัดนะครับเพราะว่าเวลาผมคุมโปรงอัดเออเสียงพัดลมมันจะไม่เข้านะครับแต่เออคุมโปรงเหมือนไม่แหลกเสียงลมจะต้องเข้าเข้านิดหน่อยไม่คุณไม่เปคนีึง่ ชิก้ากำลังหาอะไรกินอยู่เสียงเงียบไปแล้วยังไม่เงียบรู้ว,ว่าอิ่มแล้วแวอบอนนี่บอนนี่อยู่แคม2ไม่ใช่แคม 2A อยู่แคม3เลยเนี่ยฟอกซี่ก็ตั้งท่าจะออกมาแล้วคือไอคำพูดโฟล์ไกผมก็จะไม่ได้โฟกัสอะไรมากนะครับเพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับนะอันนองแต่ก็พอฟังออกอยู่ฟอกซี่ตั้งท่าก็อะไรจะมาแล้ว แต่เอ่อจะพูดแล้วึง้นะวันนี้ก็มาแปลกหน่อยก็ว่าปกติผมจะเล่นอะไรวะวันดีครับไอพี่ปกติผมจะเล่นโลบ็อกแต่วันนี้มาเล่นเกมฟรดแเฟดดี้เหตุผลว่าวาหนังมันกำลังว่าว่าหนังกําลังจะเข้าลงแล้วก็วย้ําเตือนเรื่องหนังกันเลย ไอ้ไก่น้อยอิ่มแล้วไม่ไปไอ้ไก่ยังไม่อิ่มไอ้ไก่เมืเ่อไหร่จะอิ่มวะนี่กดจมูกเลยกดจมูกเลยตีสองกับแบตหกสิบไปอพี่หาสาป,ปิดเสียงเกมได้ไหม ที่บอกนะครับทุกคนนะอย่าพูดตัวอย่างนะไม่ใช่ตัวอย่างทุกคนนะเพราะฉะนั้นอย่าพูดกันนะอืมเป็นตัวอย่างไม่พี่เลยตัวอย่างที่พีให้น้องดูดูตอนนี้ไก่กนี่ยนะคะไก่จะอยู่โอ้ยเจอมีทีไรต้องอิดมีอิดมีเท่านั้นไม่มีคำอื่นแล้วสวัสดีครับไอพี่ ผมเคยอัดฟุตเทจก่อนแล้วนะครับทุกคนผมตกใจไก่ภาพนี้เฉยเลยไก่ยังไม่อิ่มตีสามก็แบตสี่สิบหกจะรอดไหมวะแค่คืนที่สองเองนะเนี่ยแบตยังใช้เส้นเฟืองเลยอะเออก่อนที่ผมจะไปเล่นมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับท่านผู้ผมเล่นแค่ถึงคืนที่สองผมก็ไม่เล่นอีกเลยแต่ผมก็ได้ไปศึกษามาแล้วครับผมจำวิธีการรับมือไม่ได้หรอกแต่ผมก็ไปศึกษามาแล้ว ไก่อยู่แคม 4A Eatway ไปขาย Eatbull เปล่าไม่ไม่ไม่ไม,ไม่นั่นไม่ใช่เดี๋ยวที่ได้บอนนี bon ่หายบอนนี่บอนนี่โอเคฝั่ง A Foxy ก็อยู่แคม 1C ไก่น้อยโอ้ยตีสามก็แบดสามสิบหกคุณจะรอดไหมวะ ทุกคนครับช่วยภาวานหยผมเลยนะครับถ้ารอบนี้เราไม่ผ่านเราก็จะต่ออีกรอบหนึ่งครับคลิปยาวยิ่งดีเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ดูจุกๆุเอออย่าสาบแช่งตัวเองเดียวแบตมันก็ลดไวเกินอ่ะทุกคนไก่ไก่บอนนี่มันตั้งท่าจะรอแล้วฟอกซีนอ่ะมันตั้งท่ากำลังจะวิ่งมาแล้ว วัยอายุชิกาายแลไปเความจริงแล้วแถวแตก <_ d ynam ic> อะครับโดนจับยัดหุ่นไอ้เวท ตายสิความเป็นลูกผู้ชายหายไปหมดเลยดันเผยท่าแท้ออกมาแล้วสิอย่ามานล้อกันเลยนะสัตว์เพสัตว์ปลาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกอย่างเ,เกิดแก่จะตายด้วยกันทั้งหมดนะซึ่งเอาเวลาของตูจง่จบปรนสุบสุขเถิดอย่าได้มีเหมือนแบบเจอกันแล้วกันเลยไอ้ร้องผิดหรือเปล่าอ่ะเออหูคอสารภาพบาปอะไรอย่างหนึ่เกมนี้มันเกมเถืออ่อน ใช่ครับตัวจาก Happy Mod ของไมกิดครับ Happy Mod เข้าใจกันหน่อยเนาะไม่ต้องจะซื้อเกมมีทั้งตัวมีอยู่สิบทั้งตัวไม่มีสักบาทเลยพูดสิบสิบวาไงวะม,มีไม่มีทั้งตัวเลยตัวผมว่างเปล่าครับอายุแค่สิบสองเองครับเรียนมหนึ่งได้ไงวะ ปีนาก็1สิบสามครับเดซี่เดี่ี่มัน่างเพิ่งมาตอนนี้นะเราควรวนายล้เน้อก็ตอนนี้เราก็ดูแค่ฟ็กซี่อย่างเดียวคือเขาไม่ต้องมาเช็ควงนั้นเลยเดยวดิไล่พวกมันถึงหน้าประตูแล้วก็ไอ้นี่มาเลยดิเออเจนี่อ่ะ ถ้ามีมันจะรอดเราแต้วเกิดเราไม่เปิดกล้องแล้วก็ไม่มีคอนเทนต์อ่านะเพื่อคอนเทนต์น่ะเจ้าผมด้วนเพื่อคอนเทนต์มันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปผมจะมานั่งอยู่แค่แบบนี้น่าเบื่อรอไม่มาเกมมันง่ายเกินไปต้องท้าทาย แ,แล้วนบ้งอัดแล้วเครื่องมันก็จะร้อนตอนนี้ว่าผมถอดออกมามันก็จะมีเสียงพัดลมซึ่งมันก็ดังมากๆเป็นเสียงคอมโบในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมไว้อายุจิกาทีหนึ่งก็แบบแบนเจ็ดสิบเก้าบนในชีวิตจริงมีสี่สิบหก ร้านนี้มันจะประหยัดไปไหนวะคือกูใช้นิดเดียวคือกูใช้แบบแดน่นร้อยมึงก็ตัดแล้วีย๋ยวมึงก็จ่ายค่าไฟบอน,นี้อายุจิกาบอน,นี้อยู่ตรงอ,อเว อยู่แคม 2A ฟลักฟี่ดูเหมือนว่าคืนนี้มันจะไม่ออกมาไม่เดินเลย เชื่อไหมครับว่าไอเกมเนี้ยมันมีความน่ากลัวอยู่ตรงไหนครับความน่ากลัวก็คือแบตเราถ้าเกิดมันเหลือแค่สามสิบขึ้นไปเอ้ยมันเหลือแค่สามสิบเราจะกระวนกระวายทันทีแล้วเราก็ได้แค่นั่งภาวนาว่าจะให้ถึงหกโมงเช้าครับไอพี่ไปหาอะไรกินอีกแล้วกินขลีในโถส้วมเมื่อ้อยพูดอย่างนั้นหรอท่านผู้ชมก็กินข้าวอยู่ เดีวเขาอวกแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหายใจหายใจความหมดเลยนึกว่าเราได้ปิดนึกว่าเดิมเปิดไหมเอ๊ะหรือว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดใหม่วะช่างมันเถอะ วันนี้ก็อยู่ฮอว่ยบอนนี้อยู่ห้องแคมสามกล้องสามนั่นแหละฟ็อกซีมจะมาไม่เนี่ยปิดซ่อมบำรุงขอทโทษชิคก้าอยู่แคมเจ็ดอันนี้แคมสาม ดีสก็แบบห้าสบสามตอนนี้เริ่มกระวนกระวายแล้วคืนที่สองยังไม่รอดเลยคืนที่สามมันจะรอดไหมวะคงว่าผมคงติดอยู่ตรงนี้อีกนานเลยแหละครับมาถึงคืนสามผมน่าจะติดอยู่ตรงนั้นนานเลยเออบ like อนนี่ไวร์ยูวัสดีไอเวนน้อยก็เซ็นเซอร์นะผมว่าผมน่าจะไม่ได้ผมว่าผมน่าจะเซ็นเซอร์ดีกว่า พราะถ้าเกิดผู้คามยาบน้องๆอ,อ,อาจจะเรียนแบบเอ้ยสตรสองทุกคนอาจจะเรียนแบบเพราะฉะนั้นให้พูดตามกูอจะข้างแล้วก็อย่าไปบอกพ่อแม่ด้วยว่าพี่คนนี้เขาเป็นคนสอนผมครับสอนผมสอนผู้ภาษาใครครับภาษาไทยอะไรวะ ออตอนนี้กำลังตอนนี้ตีสี่สีตอนนี้ก็ตีี่สีเออถูกแล้วเออแบตสี่สอนนี้เราขันเก้าตีสี่เดีด๋ยวะชิคกา้าอ๋อหาอะไรกินอยู่ กินให้อร่อยชิคก้าดูเหมือนว่าเมื่อเช้าเขาน่าจะไม่ได้กินข้าวเช้ามาผมก็จะพยายามตัดตรงช่วงหน้าเบื่อน้าเบื่อออกเพราะว่ามันก็เป็นแค่ไอ้นนี่นะนะแต่ช่วงไหนที่มันรู้สึกแบบะตื่นเต้นดูเดือดเลือดพานที <c oughs> ่คำมันคุ้นๆจงเลยว่า ทำไมบริษัทเฟสบุ๊คจะถีบมันต้องจํากัดเงินกูด้วยบอแล้วมึงจะมาจ้างก,กูไปทัพมาพนักงานทําไมนั่นทำไมกูถึงรับงานนี้ทั้งที่กูก็ได้ค่าแรงขั้นต่ําตัวเอกเราตอนนี้คิดอะไรอยู่เนี่ยเช่าบ้านหลังหนึ่งยังไม่ได้ทุกคนคิดดูดิค่าแรงขั้นต่ำกว่าเนาะไงมันต้องเข้าบ้านกูมา ออกไปออกไปวันดีเอฟเฟเซ่ตัวนี้ไม่มมโจมตีแแล้วเราเปิดประตูอย่างนี้ท,ทั้งคืนกันได้ w h e dog dude เออชิก้ามันจะพิเศษกว่าบ,บอนนี่หน่อยเพราะว่าบอนนี่มันจะมาเฝ้าเพียงแค่แป๊บเดียวแต่ชิก้ามันจะมาเฝ้านานหน่อยแต่ก็ถือว่าโชคดีของเราไปว่าชิก้านะมันก็เดินอยู่แค่ตรงห้อง ดินเนอร์อาเคดแล้วก็ห้องครัวห้องน้ําเดินอยู่แค่เนี้ยอยู่ดินเนอร์อาเคดแล้วมันก็ไปห้องน้าแล้วก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาดินเนอร์อาเคดแคมหนึ่งบีนั่นแหละครับไปยังไไปแล้ว,ลวผมไม่ค่อยเห็นคืนสองเลยที่บอกว่าที่ส็อกซี่จะมาผมเออไอ้นี่ถ่ายไปหลายเทคมากเลยไม่เหตุผลอะไรที่ผมถ่ายเป็นหลายเทคหรอครับเหตุผลเดียวครับ ไม่ผมผมพูดเบาเกินไปจนไม่มันตรวจไม่ได้ไอ้คนจนไม่ได้ยินเสียงผมอะครับคือเสียงเกมมันลดไม่ได้มันตะมันไอเนี้ยเสียงเกมมันกบเสียงไม้ผมนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะ6โมงเช้าครับ easy นี่ท่านงานก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วไป ปัดคลิปเองก็ได้วะ